ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກໍມາພົບມາພໍ້ກັບບ່າວຈຳພອນຄືເກົ່າເນາະ ທາງຊ່ອງອີສານຝັ່ງລາວຂອງເຮົາເນາະ. ແຕ່ເຊົ້າໆມື້ນີ້ກໍດີ ບັນຍາກາດກະຊິອອກຊິແດດໆແດ່ຈັກໜ້ອຍມື້ນີ້ເນາະ ບໍ່ຄ່ອນຂ້າງຄຶ້ມປານໃດ. ມື້ນີ້ບ່າວຈຳພອນກະຊິພາພີ່ພານ້ອງມາໃນຫົວໄຮ່ປາຍເຮືອນນີ້ແຫຼະເນາະ ຊິພາພີ່ນ້ອງໄປสับหน้อไม้ไล่ที่ปลูกไว้นะ เอาไปแกงอยู่มื้อนาเนาะพี่น้อง แต่ว่าตอนแกงบ่าวจำพรสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อ เพราะว่าบ่าวจำพรสิไปไถสวนเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องไปเบิ่งหน้อไม้ไล่บ่าวจำพร แล้วก็เบิ่งรอบๆเฮือนบ่าวจำพรเลยเนาะ ก่อนสิออกไฮ่ออกนาเนาะพี่น้อง ไปกันเลย ไปพี่น้อง มื้อนี้กะแสงตะเว็นสอดส่องมาแต่เช้าเนาะ บรรยากาศกะสิดีแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ อันนี้เป็นบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเนาะ ในป่าในดอนเด้อพี่น้องเอ้ย บ่แม่นในเมืองในนา นี่เนาะ นี่ อันนี้เป็นกอไล่ของบ่าวจำพรนี่แหละ ที่ได้ปลูกไว้ในหัวเฮือนนี่ ในหัวเฮือนปลายซาน หรือว่าหลังครัวของบ่าวจำพร บ่ได้มีผักดอกพี่น้อง เพราะว่าผักเดี๋ยวนี้ปลูกบ่ได้ เพราะว่ามันเป็นฤดูฝนเนาะ ปลูกกะเปื่อยหั้นนะ นี่ มื้อนี้บ่าวจำพรกะสิพาพี่น้องเข้ากอไล่ในหัวเฮือนนี่แหละ สิพาพี่น้องไปสับหน้อไม้ไล่เนาะ เอาไปแกงอยู่มื้อนา ผู้สิแกงก็คือสาวบิวหั้นแหละเนาะ แต่ว่าตอนแกงบ่าวจำพรอาจสิบ่ได้ลงคลิปให้เบิ่ง เพราะว่าบ่าวจำพรสิไปไถสวนปลูกหมากแตงเนาะ ทุบไถสวนปิ้นไว้ปลูกหมากแตง ไปเบิ่งหน้อไม้ไล่กันเลยเนาะพี่น้อง โอ้ แดดกะส่องแต่เช้าแท้มื้อนี้เนาะ หลังจากครึ้มมาหลายอาทิตย์แล้วเนาะพี่น้อง นี่เห็นบ่พี่น้อง หน้อไม้ไล่บ่าวจำพรก็ออกดีอยู่ได๋ นี่เนาะ อันนี้เป็นกอที่ 2 พี่น้อง นี่เป็นกอที่ 2 นี่เห็นบ่ อันนี้เป็นแกงหน่อไม้ไล่เนาะ แต่ว่าทางภาคต่างๆสิเอิ้นหน่อไม้หยังก็บ่ฮู้ แต่ว่าบ้านบ่าวจำพรเอิ้นหน่อไม้ไล่เนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง นี่เห็นบ่ อันนี้เป็นหน้อไม้บ่าวจำพรปลูกไว้ในหัวเฮือนเนาะ นี่พี่น้อง หัวกระพ่นก็มีเนาะ ปลูกไว้แบบนี้แหละ เฮาต้องบ่ได้ไปหาไกลพี่น้องเอ้ย เฮาก็จะแกงก็เฮาก็พากันสับเอาในหัวเฮือนแหละมาแกงเนาะ อยู่นาก็มีหลายอยู่ แต่ว่าบ่แม่นหน่อไม้ไล่เนาะ เป็นหน่อไม้บง แต่ว่าอันนี้เป็นหน่อไม้ไล่ ความแซ่บกะ ตัวนี้สิแซ่บกว่าเนาะพี่น้อง คันพี่น้องเคยกินกะ คันต้มจ้ำแจ่วกะ หน่อไม้ไล่ หน่อไม้ขนนี่สิแซ่บกว่า สิแซ่บกว่าหน่อไม้บงเนาะพี่น้อง ไปลงมือสับกันเลยพี่น้อง สับหน่อไม้กับบ่าวจำพรเลยพี่น้อง ก็เลยสับหน่อไม้ไปแกงทางมื้อนาพุ่นแหละ สาววิวเพิ่นสิลงมือแกงมื้อนี้ แต่บ่าวจำพรบ่ได้แกง บ่าวจำพรสิไปไถสวน นี่ป้า หากระพ่นก็มีนี่ โอ้ย งามอีหลีนี่ ข้าเหง้าใหญ่มัน นี่ นี่พี่น้อง โตหากระพ่นก็มีพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่าวจำพรสิบ่เอาดอก อีกเนาะ นี่พี่น้อง กินแกงหน่อไม้ไล่ บ่ได้กินหลายปีแล้วเนาะ ลองกินเบิ่ง แต่ละเทื่อมีแต่เอาไปต้ม ทุกคนน้อยๆ นี่ก็สิเอาบ่เนาะ บ่เอาดอก โอ้ย ยอดนี่งัวหักกินแล้วเนาะ โอ้ย บ่ได้ มันจะปวดมัน ปวดมัน นี่พี่น้อง นี่เห็นบ่ ออกงามอีหลีนี่ นี่ โอ้ย เป็นแถว เป็นแถวอยู่ เอ้า หน่อไม้ปลูกก็สิกินแซ่บอยู่ดอก มันบ่ได้กินหัวอาหารนะพี่น้อง มันบ่ได้กินหัวอาหารคือไก่พันธุ์เนาะ อันนี้เป็นหน่อไม้ มันกินฝุ่นกินอันดิน นี่ โอ้ย งามหลายพี่น้อง นี่ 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 เอาบ่น้อยๆ กันเนาะ เอาแล้วแหละ มันก็พ่นก็มีพี่น้อง นี่ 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 เห็นบ่นี่ นี่งามไปใส่พี่น้องเอ้ย แซ่บคักๆ มื้อนี้แกง มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้แกง มาอันซีม ฝีมือสาวบิวเด้อพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นสิแกงหน่อไม้สู่ครอบครัวกินอยู่ทางไฮ่ทางนาพุ้นแหละ เพราะว่าบ่ได้พากันอยู่เฮือนมื้อนี้ ทั้งบ่าวจำพร แล้วก็สาวบิว แล้วก็อีพ่อออกมานาเบิดเนาะ ไปไถสวนปลูกหมากแตงนะพี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง กอนี่ก็ออกหลายสมควร แต่กอนี่กอใหญ่เนาะ กอนี่กอใหญ่กว่าหมู่ในบรรดากอหน่อไม้บ่าวจำพรเนาะ เอ้า ตะปูดมันตัวนี้ โอ้ย ปูดมัน แล้วก็ออกลูกหลายพร้อม อ๋อ โถ่ นี่ตัวนี้แฮงใหญ่คัก นี่พี่น้อง ส่ำนี้พอดีงามพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ ดีงามส่ำนี้ ตอนนี้กะใกล้สิเต็มคุแล้วพี่น้องเอ้ย ใกล้สิเต็มกระถางน้อยบ่าวจำพรเลย เอ้ย ตัวนี้คือแข็งแท้วะ นี่เนาะพี่น้อง ตอนนี้บ่าวจำพรกะเบี้ยนมากอใหญ่ข้างทางใต้เลย กะออกหลายพอสมควรอยู่ นี่ มีแต่หน่อใหญ่ๆ เลยพี่น้องเอ้ย ก็เป็นปีกขึ้นมานะ นี่กำลังพ่นกะมี นี่เนาะพี่น้อง นี่ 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 นี่เนาะ สิแกงสู่พี่สู่น้องกินกับมื้อนี้แหละ นี่ นี่เนาะ ตอนนี้บ่าวจำพรกะสับเอาหน่อไม้เป็นที่เรียบร้อยเนาะ อันนี้คือกอหน่อไม้ไล่บ่าวจำพร สูงกะจักส่ำกับเฮือนครัวบ่าวจำพรพู้นแหละ ความสูงของมันเนาะ ปลูกประมาณ 5-6 ปีนี่แหละ ก็ได้กินหน่อเนาะพี่น้อง ดีกว่าเฮาบ่ปลูก นี่เนาะ นี่เนาะพี่น้อง บ่าวจำพรสับกะพอดีได้เต็มกระถางน้อยเนาะ แกงกะคือสิได้เป็นหม้อพู้นแหละ กะสิพากันออกไฮ่ออกนาพู้นแหละบัดนี้เนาะพี่น้อง ไปแกงหน่อไม้กินอยู่ทุ่งนาพู้น บรรยากาศอยู่ทุ่งนาพู้นแหละ สำหรับคลิปอันหาหน่อไม้บ่าวจำพรกะสิจบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากพี่น้องเมตตากดติดตาม กดถูกใจ กดซับสไครบ์ให้บ่าวจำพรแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังแฮงใจให้บ่าวจำพรได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ โดยขอขอบใจ